คนไทยคนแรกที่ได้ขึ้นเทศกาลงานดนตรีระดับโลกลิซ่า BLACKPINK พา MONEY ขึ้นงานโคเชลล่าศาสตร์ความปังฉบับตัวแม่ ต้องบอกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับสี่สาววง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งจากเกาหลีใต้ที่ได้รับเกียรติให้ไปขึ้นเวทีงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชลล่าที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เท่านั้นยังไม่พอครับพวกเธอนั้น ก็ยังไปในฐานะศิลปิน headline up ที่ขึ้นแสดงเปิด โดยในงานนี้เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าลลิษามโนบาลของเรา ได้ขึ้นแสดงโชว์แบบจัดเต็มด้วยเสียงร้องและลีลาการแสดงที่ไม่มีใครเกิน เรียกเสียงกระหึ่มจากบรรดาแฟนคลับ และแฟนเพลงกันอย่างล้นหลาม สมกับเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกที่ได้รับการยอมรับจริงๆ ครั้งนี้ครับนอกจากสี่สาวจะแสดงเพลงวงแล้ว แต่ละคนนั้นก็ยังโชว์ผลงานโซโล่ของพวกเธอเองอีกด้วย และที่จะไม่พูดถึงไปไม่ได้ เห็นจะเป็นการแสดงของสาวลิซ่าไอดอลสาวชาวไทยหนึ่งเดียวในวงนี่แหละครับ ที่ถือเป็นคนไทยคนแรก ที่ได้ขึ้นเทศกาลงานดนตรีระดับโลกแบบนี้ โดยเธอนั้นครับนอกจากจัดเต็มด้วยการแสดงเพลง LALISA แล้ว เธอนั้นยังนำเพลง MONEY ยอดฮิตขึ้นแสดง จนสร้างเสียงฮือฮาเอาไว้อย่างถล่มทลายเป็นอย่างมาก ด้วยการโชว์ pole dance ก่อนเริ่มแสดงจริงอีกด้วย ก่อนจะปล่อยลีลาสุดแซ่บจนใครเห็นนั้นครับต้องเป็นตะลึงไปตามๆกัน จนงานนี้ครับ keyword MONEY มียอดการพูดถึงในทวิตเตอร์นั้นพุ่งทะลุล้านไปอย่างเรียบร้อยแบบรวดเร็วมากๆ สร้างปรากฏการณ์ความสับความปังแบบฉบับตัวแม่ได้อย่างไม่ต้องสงสัยกันเลยทีเดียว งานนี้แอดไม่ได้พูดเวอร์นะจ๊ะ เรื่องจริง เราไปตามส่องคอสตูมลิซ่าบนเวทีโคเชลล่าสวยแซ่บสู้แสงไม่จมแดนเซอร์ เรียกว่าสร้างความประทับใจและสร้างประวัติศาสตร์ และกวาดคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกได้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่สี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าลลิษามโนบาล ขนเพลงฮิตเพลงดังอย่างมากมายไปโชว์ performance ในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชลล่า โดยเฉพาะลิซ่า BLACKPINK ครับที่งานนี้ เธอทั้งร้องทั้งเต้นจัดเต็มจัดหนัก เพลงโซโล่เดี่ยวอย่าง Money จนเป็นกระแสฮือฮาในไวรัลทวิตเตอร์ทั้งชื่อทั้งแฮชแท็กที่เกี่ยวกับลิซ่าทั้งหมดทั้งมวลครับ ยอดทวิตรวมแล้วหลายล้านทะลุไปเป็นที่เรียบร้อย ชาวต่างชาตินั้นชื่นชมลิซ่ากันสนั่นหวั่นไหว และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันครับก็คือคอสตูมที่ลิซ่านั้นเธอเลือกสวมใส่ บอกเลยครับว่าไม่จมไม่หายไม่ตายเพราะแดนเซอร์ฝรั่งแน่นอน ลิซ่านั้นเธอมาในลุคที่ fierce เอามากๆครับ เธอเลือกสวมใส่ชุด bodysuit metallic กรุโลหะแบบโป่งๆ ซึ่งชุดนี้ครับคู่ควรกับเธอเป็นอย่างมากในเพลง Money เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับสำหรับ QUEEN LISA โดยชุดนี้ครับของลิซ่านั้นถูกออกแบบโดยเฉพาะจากดีไซเนอร์ดาวรุ่งชาวจีน บอกเลยครับว่าชุดนี้มีหนึ่งเดียวในโลกจริงๆ ลิซ่าเธอใส่ชุดไหนก็สวยอลังการไปหมด ซึ่งชุดนี้นะครับช่วยส่งให้ลิซ่านั้นเธอดูแซ่บขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นมาก สู้แดนเซอร์ต่างชาติได้ไม่แผ่ว หลังจากที่เราไปดูเสื้อผ้าหน้าผมของสาวลิศแล้วครับ ต่อไปนี้เราจะพาไปดูลิซ่า BLACKPINK ร่วมชมคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง comeback ขึ้นเวทีโคเชลล่าปีนี้ ทำเอาแฟนๆนะครับต่างพากันชื่นชมในมิตรภาพที่ทั้งสองไอดอลเคป๊อปคนดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาล สมาชิกสาวชาวไทยเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK กับแจ็คสันหวังหรือพี่แจ็ค GOT7 ที่มีให้ต่อกันอย่างเหนียวแน่น เมื่อล่าสุดนั้นแฟนๆแห่แชร์ภาพที่ลิซ่านั้น เธอปรากฏตัวร่วมชมและ support โชว์ของแจ็คสันหวังที่หน้าเวทีซาฮาราสเตจในเทศกาลดนตรีโคเชลล่าเมื่อสุดสัปดาห์ 1 วันหลังจากที่ BLACKPINK นะครับขึ้นโชว์ในฐานะศิลปิน headline พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง งานนี้ครับสาวลิซ่านั้นเธออยู่ในลุคโทนสีขาวดำกระโปรงสั้นๆ สบายๆสะพายกระเป๋าเล็กๆ เดินดุกดิกดุกดิกตามงานศิลปะเทศกาลดนตรีโคเชลล่าแต่แฟนๆนั้นต่างก็ชื่นชมว่าเธอนั้นสวย cute บาร์บี้ไม่ไหว โดยนอกจากจะมาร่วม support โชว์ของพี่แจ็คแล้ว ข่าวเขาก็ว่าลิซ่านั้นก็ยังไปดูโดมินิกไฟและก็ยังไปดูโชว์ของแฟรงค์โอเชียนอีกหนึ่งศิลปิน headline ของงานโคเชลล่าในปีนี้ และในค่ำคืนเดียวกันนั้นด้วย ต้องบอกว่าเป็นมิตรภาพของ2ไอดอลเคป๊อปคนดังอย่างลิซ่าลลิษามโนบาลกับพี่แจ็คสันหวังครับที่มีมิตรภาพต่อกันอย่างเหนียวแน่น